ในตอนนี้เขาคนนั้นรู้สึกอย่างไรกับคุณ ยังคิดกลับมารักกับคุณหรือไม่ ยังคิด อยากจะกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณหรือไม่นะครับและณตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะครับผมหลายๆคนที่เข้ามานะครับผมก็ขอบคุณมากเลยเรามีบุญสัมพันธ์กันเนาะนะครับผมสำหรับใครที่ ที่สนใจดูดวงนะครับผมแบบพิมพ์แชทนะครับ แบบพิมพ์แชทนะครับแบบราคาประหยัดสามารถทักเข้าไปได้เลยหรือจะดูดวงส่วนตัวแบบโทรคุยก็สามารถทักไปนัดเวลาได้นะครับผมอ่ะเรามาดูกันได้เลยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาคนนั้นยังรู้สึกอย่างไรกับคุณในณตอนนี้นะครับ นะฮะณตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะได้โกรธกันนะครับหรือมีปัญหากันก็ตามนะครับผมเขาก็ยังอยากจะกลับมาคุยกับคุณอยู่ดีนะครับยังอยากกลับมาขอคำอธิบายนะครับผมอยากกลับมา คุยดีกับคุณหรือว่ามาประนีประนอมกับคุณนะครับผมแบบกระทันหันนะครับผม แบบว่าอยากจะเริ่มเดี๋ยวนี้เลยคิดถึงคุณมากๆนะครับผมอยากจะเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคก็ตามนะครับเขาก็ยังรักคุณอยู่คิดถึงคุณอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะมีความกลัวอะไรบางอย่างในตัวคุณกลัวว่าคุณจะงอนเขากลัวว่าคุณจะโกรธเขานะครับในการกระทำของเขานะครับนะฮะแต่โดยแต่โดยที่แท้จริงแล้วนะครับเขายังอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณอยากกลับมาดูแลคุณอยากกลับมาอยู่กับคุณนะครับและอยากจะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับผม นะฮะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะดูห่างเหินกันนะครับและก็เป็นไปไม่ได้ก็ตามที่เขาจะกลับมานะครับแต่คุณก็ยังอยู่ในใจเขาเสมอนะครับแต่คุณยังอยู่ในใจเขายังสดใสในใจเขาไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันนะครับผมหรืออนาคตก็ตามนะครับผมเขายังแอบคิดถึงคุณนะครับเขายังแอบคิดถึงคุณยังรู้สึกว่าคุณยังอยู่ในใจเขานะฮะยังสวยอยู่ในใจเขาเสมอนะครับผมยังคิดถึงคุณแน่นอนนะครับ ยังคิดถึงคุณนะครับยังหวงแหนคุณนะครับผมยังอยากกลับมากอดคุณนะครับยังอยากกลับมาดูแลคุณนะครับอยากมาดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับผมยังอยากเป็นที่พึ่งของคุณนะยังอยากกลับมานะครับมาช่วยเหลือคุณนะครับผมยังอยากกลับมารักคุณนะครับผม นะฮะ โดยรวมๆแล้วนะครับเขาก็ยังไม่อยากจะเลิกกับคุณนะครับยังอยากกลับมารักกับคุณนะครับผมยังอยากมาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งนะครับผมนะฮะ